การลุ้น top four เนี่ยยังดำเนินไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันมีกี่ทีมที่กำลังลุ้น top four อยู่บ้างสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าติดตามมากๆครับเพราะฉะนั้นติดตามกันได้ใน SportGuide ครับ SportGuide ของเราวันนี้นะครับมาด้วยเรื่องราวของการลุ้น top four บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับแน่นอนครับณเวลานี้เนี่ยผมอัปเดตให้ก่อนแล้วกันนะฮะเรื่องของตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ครับอยู่อันดับหนึ่งมีหกสิบแต้มนะครับลิเวอร์พูลอันดับที่สอง ห้าสิบเอ็ดแต้มเชลซีอันดับที่สามครับสี่สิบเจ็ดแต้มเวสต์แฮมครับอันดับที่สี่ สี่สิบแต้มอาร์เซนอลครับอันดับที่ห้า สามสิบเก้าแต้มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับที่หก สามสิบเก้าแต้มสเปอร์ครับอันดับที่เจ็ด สามสิบหกแต้มวูฟแฮมตันอันดับที่แปด สามสิบสี่แต้มครับทำไมผมต้องพูดถึงแปดทีมรู้ไหมครับเพราะว่าแปดทีมตรงนี้เนี่ยนะฮะจะมีอย่างน้อยๆห้าทีมครับที่แข่งขันกันเพื่อคว้าอันดับที่สี่ครับส่วนอีกสามทีมบนเนี่ยนะฮะน่าจะจองพื้นที่สัมปทานการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้วล่ะครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและเชลซีเองเนี่ยนะครับมีแต้มห่างโซนของอันดับที่สี่เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะเลยลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมีสิบเอ็ดแต้มเชลซีมีเจ็ดแต้มในขณะที่แมนซิตี้ครับห่างกับอันดับที่สี่เนี่ยถึงยี่สิบแต้มเลยเพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยมีโอกาสมากเหลือเกินครับที่จะคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตั๋วใบสุดท้ายนี่แหละครับตั๋วอันดับที่สี่เนี่ยมันจะเป็นของใครอันเนี้ยน่าติดตามมากๆครับเราพากันไปดูเวสต์แฮมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเวสต์แฮมเองเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยเป็นทีมที่อยู่อันดับที่สี่แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาแข่งมากที่สุดในบรรดาทีมห้าทีมที่ลุ้นอันดับที่สี่อยู่ครับเวสต์แฮมแข่งยี่สิบสี่นัดมีสี่สิบแต้มในขณะที่อาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมสองนัดแมนยูแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมหนึ่งนัดสเปอร์แข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมสามนัดและวูฟแฮมตันแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมสองนัดครับอ่าทีนี้มาดูครับเวสต์แฮมมีเกมหนักๆอะไรรออยู่บ้างเวสต์แฮมเองนะครับเดี๋ยวพวกเขาจะต้องเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ถามว่าหนักไหมก็อาจจะไม่ได้หนักมากแต่จะตัดกันตรงที่เวสต์แฮมเนี่ยมีเกมที่จะต้องเจอกับวูฟแฮมตันด้วยนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์นี้ตรงนี้แหละครับที่จะตัดแต้มกันเองในการลุ้น top four ในส่วนของเวสต์แฮมยังมีเกมหนักๆรออยู่อีกสองเกมสามเกมเลยนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยยังต้องเจอกับลิเวอร์พูลด้วยครับเจอลิเวอร์พูลในวันที่หกมีนาคมนะครับและยังเจอกับสเปอร์ในวันที่ยี่สิบมีนาคมรวมถึงเจอเชลซีในวันที่ยี่สิบสามเมษายนครับและเจอกับอาร์เซนอลในวันที่สามสิบพฤษภาคมและแมตช์รองสุดท้ายครับเวสต์แฮมจะต้องเจอกับแมนซิตี้ในวันที่สิบห้าพฤษภาคมครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเวสต์แฮมมีเกมหนักๆรออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเกมด้วยกันครับหกเกมตรงนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้เลยเฉพาะกับการตัดแต้มมันเองของวูฟแฮมตันสเปอร์และอาร์เซนอลซึ่งเป็นคู่แข่งในการล่าอันดับสี่โดยตรงนะครับถ้าเวสต์แฮมชนะได้หมดก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น top four ได้นะครับแต่ว่าโปรแกรมอื่นๆที่ยังหนักเนี่ยก็คือเขาเนี่ยต้องเจอกับสามทีมระดับ top ด้านบนมันจะเป็นแมนซิตี้เชลซีและลิเวอร์พูลอีกด้วยนะครับถือว่าโปรแกรมแบบนี้ผมมองเลยนะเวสต์แฮมเนี่ยเต็มที่เนี่ยยูโรป้าเท่านั้นแหละครับเอ ออ่ะตัดไปหนึ่งครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปดูอันดับที่ห้านะครับอย่างอาร์เซนอลตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยนะครับแข่งน้อยกว่าสองนัดนะแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมถึงสองนัดนั่นหมายความว่าถ้าอาร์เซนอลเอาชนะได้ทั้งสองนัดเนี่ยจะมีแต้มพุ่งขึ้นไปนะครับเป็นสี่สิบห้าแต้มและจะอยู่ในอันดับที่สี่ทันทีนะครับซึ่งสี่สิบห้าแต้มก็จะทิ้งห่างอันดับที่ห้าอย่างเวสต์แฮมถึงห้าแต้มเลยนะครับตรงนี้น่าสนใจมากๆว่าอาร์เซนอลทำได้ไหมนะครับโปรแกรมหนักๆของอาร์เซนอลนะครับก็จะมีเจอกับเชลซีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังหาวันลงไม่ได้นะครับต้องเลื่อนการแข่งขันไปรวมถึงยังมีการเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่ต้องเลื่อนการแข่งขันไปเช่นเดียวกันนะฮะอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ยังต้องเจอกับวูฟแฮมตันนะครับที่เป็นคู่แข่งในการแย่งท็อปโฟร์ด้วยและก็ยังเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่โชคดีที่ได้เล่นในบ้านนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะมีการเจอกับเวสต์แฮมก็ถือว่าจริงๆถ้าดูตามตารางเนี่ยนะครับโปรแกรมหนักๆก็ยังพอมีครับเพราะต้องเจอกับทั้งเชลซีและก็ลิเวอร์พูลส่วนในการเจอแมนยูเนี่ยจะเจอกันวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับตอนนั้นเนี่ยอาจจะตัดสินกันแล้วว่าใครจะเข้าใกล้การคว้าตั๋วยุโรปใบนี้ไปครองนะครับถ้ามองดูตามหน้าเสื่อแบบนี้กับโอกาสที่อาร์เซนอลมีนะครับผมคิดว่าอาร์เซนอลมีโอกาสสูงที่จะจบอันดับสี่มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมครับมาดูอีกหนึ่งคู่แข่งกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับทีมอันดับที่หกนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโปรแกรมการแข่งขันหนักๆเนี่ยจะมีการเจอกับแมนซิตี้ในวันที่หกมีนาคมนะครับแล้วก็การเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยตรงเลยครับคู่นี้ตัดกันไปเลยครับใครได้แต้มไปเนี่ยโอกาสในการเข้าใกล้การคว้าตั๋ว UCL ก็จะมากขึ้นนะครับโดยแมนยูจะเปิดบ้านพบกับสเปอร์ในวันที่สิบสามมีนาคมนะครับหลังจากเกมหนักๆวันที่สิบสามมีนาคมนะครับแมนยูก็ต้องเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับในวันที่ยี่สิบมีนาคมนั่นเองเรียกว่าโปรแกรมเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นโปรแกรมฮารุโหดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับเพราะว่าแมนยูเองเนี่ยนะครับเข้าสู่เดือนมีนาคมปุ๊บเนี่ยเจอแมนซิตี้เจอสเปอร์เจอแอตเลติโกมาดริดในเลกที่สองของ UCL รวมถึงยังต้องเจอกับลิเวอร์พูลอีกด้วยนะครับถือว่าหนักมากครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากนั้นแล้วนะครับแมนยูยังมีคิวต้องออกไปเยือนอาร์เซนอลยี่สิบสามเมษายนนะครับและเล่นเจอกับเชลซีในวันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นแมตช์รองสุดท้ายด้วยบอกเลยว่าแมนยูเนี่ยหนักมากครับถือว่าแมนยูเนี่ยถ้าผมจะพูดนะให้เป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้ไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันกับการคว้าตั๋ว UCL ในซีซั่นหน้านะครับผมมองแบบนั้นนะทีมต่อมาครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมนี้มีเกมตุนในกระเป๋าเยอะสุดครับมีถึงสามเกมตอนนี้แข่งมายี่สิบเอ็ดเกมครับมีสามสิบหกแต้มสามเกมถ้าเอาชนะได้หมดนะครับขึ้นไปเป็นสามสิบเก้า สี่สิบสองและแน่นอน สี่สิบห้าแต้มก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ได้ทันทีครับโดยที่แต้มเนี่ยอาจจะเท่ากับอาร์เซนอลแล้วก็ขับเคี่ยวเคี้ยวฟังกันไปถ้าหากว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยชนะทั้งหมดทุกเกมนะครับไปดูโปรแกรมของสเปอร์กันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรหนักๆบ้างนะครับสเปอร์เองนะครับมีออกไปเยือนแมนยูนะครับวันที่สิบสามมีนาคมนะครับแล้วก็เจอกับเวสต์แฮมวันที่ยี่สิบมีนาคมนะนั่นคือเกมหนักๆนะครับรวมถึงยังมีเกมที่ต้องเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะฮะก็จะเป็นสามเกมหนักๆนะครับที่รอสเปอร์อยู่รวมถึงแมตช์ที่ใกล้จะถึงในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับก็คือแมตช์ของแมนซิตี้ที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับโดยสเปอร์ต้องบุกไปเยือนนะครับแฟนๆทีมอื่นเนี่ยก็คงเป็นกองแช่งและเชียร์แมนซิตี้กันรัวๆเลยใช่ไหมล่ะครับถามว่าสเปอร์จะเป็นยังไงในมุมผมนะฮะจากโปรแกรมเนี่ยผมว่าสเปอร์เองโปรแกรมค่อนข้างเบาเหมือนกันนะผมให้อยู่ที่ เจ็ จ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ Tottenham Hotspur นะครับเผลอๆจะเบียดเบียดกับอาร์เซนอลด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าในลักษณะการลุ้นพื้นที่ top four นะครับผมยังเชื่อว่าจะเป็นอาร์เซนอลกับ Tottenham Hotspur ที่ สอง ทีมนี้แหละจะเข้าวินแน่นอน ส่วนแมนยูจะเป็นตัวสอดแทรกและรอการเพลี่ยงพล้ำของทั้งอาร์เซนอลและ Tottenham Hotspur ครับก็หวังว่าการขับเคี่ยวเคี้ยวฟันเนี่ยจะขับเคี่ยวกันไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเพราะเราจะได้สนุกกับการคว้าตั๋ว UCL นั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดของ SportGuide ครับหวังว่าทุกคนจะได้รู้มากขึ้นว่าใครจะได้ลุ้นใครจะหมดลุ้นแล้วเออก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ SportGuide ด้วยนะครับ